ตัณหาเจริญเพราะมิจฉาทิฏฐิในปิยรูปสาตรูป ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดในกาลอดีตก็ตามในกาลอนาคตก็ตาม ในกาลนี้ก็ตาม ย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจ คือปิยรูปสาตรูปในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุข โดยความเป็นตัวตน โดยความเป็นของไม่เสียบแทงโดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมทำตัณหาให้เจริญ เมื่อทำตัณหาให้เจริญอยู่ก็ทำอุปธิให้เจริญ เมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ก็ทำทุกข์ให้เจริญ เมื่อทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนถ้วยดื่มสำริดมีเครื่องดื่มใส่อยู่แล้วชนิดหนึ่งสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรส แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ครั้งนั้นบุรุษผู้หนึ่งซึ่งกำลังร้อนจัด มีความร้อนระอุไปทั้งตัวเหน็ดเหนื่อยคอแห้งระหายน้ำมาถึงเข้า คนทั้งหลายบอกแก่บุรุษนั้นว่า นี่แน่ท่านผู้เจริญ ถ้วยดื่มสำริดใบนี้มีเครื่องดื่มสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสสำหรับท่าน แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ถ้าหากท่านต้องการดื่มก็ดื่มได้ เมื่อท่านกำลังดื่มจักติดใจมันด้วยสีของมันบ้างด้วยกลิ่นของมันบ้างด้วยรสของมันบ้าง แต่ว่าครั้นดื่มเข้าไปแล้วท่านจักถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้นดังนี้ บุรุษนั้นไม่ทันจะพิจารณาถ้วยดื่มสำริดอันนั้น รีบดื่มเอาดื่มเอาไม่ยอมวาง บุรุษนั้นก็ถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นที่สมณะหรือพราหมณ์พวกใดในกาลอดีตก็ตาม ในกาลอนาคตก็ตามในกาลนี้ก็ตาม ย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลกโดยความเป็นของเที่ยงโดยความเป็นสุข โดยความเป็นตัวตน โดยความเป็นของไม่เสียบแทงโดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมทำตัณหาให้เจริญ เมื่อทำตัณหาให้เจริญอยู่ก็ทำอุปธิให้เจริญ เมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ก็ทำทุกข์ให้เจริญ เมื่อทำทุกข์ให้เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ เราตถาคตย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ดังนี้ นิเทศเจ็ด ว่าด้วยทิฏฐิที่เกี่ยวกับตัณหาจบ